ก็ จะขอมานำเสนอในส่วนของเอ่อเรือนไมล์ นะครับ เมนูต่างๆนะฮะ ที่อยู่ทางด้านวงสีขาวด้านขวามือนะฮะ บนพวงมาลัยเนี่ยจะมีลูกศรกดขึ้นบนลงล่างนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่ม select คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพาทัวร์ในส่วนของปุ่มต่างๆก่อนนะฮะ สำหรับเมนูทางด้าน ขวามือนะครับ ก็กดแล้วเนี่ยมันจะมี เหมือนเป็นปุ่ม scroll นะฮะ จะเลื่อนลงไปเรื่อยๆ อันนี้ผมกดลูกศรลงนะ กดไปแล้วก็จะเห็นเมนูปลีกย่อยต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาทัวร์คร่าวๆก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่ ด้านบนเป็นนาฬิกานะครับ ลงมาก็จะเป็น เก้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร นั่นคืออัตราการสิ้นเปลืองนะฮะ ส่วน ศูนย์ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ตรงนั้นเนี่ย ตัวเลขตรงนี้เวลาขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยเหยียบคันเร่งบ้าง ผ่อนคันเร่งบ้าง มันเหมือนแถบพลังนะฮะ จะปรับขึ้นบนลงล่างเพิ่มเพิ่มลดลดไว้ง่ายคือสมมุติว่าถ้าแถบพลังเนี่ยมันไปแตะถึง ยี่สิบห้า ประมาณว่าการขับขี่ในจังหวะนั้นอาจทำได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะฮะ แล้วพอเหยียบคันเร่งแรงๆหรือขับเร็วๆหน่อย มันอาจจะแถบพลังอาจจะลดลงมาหน่อยนะครับผม ฉะนั้นนี่ก็เป็นเป็นเป็นตัวบ่งบอกว่า คุณขับรถแล้วเนี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนสงสัยว่าบ้าเหรอใครจะเหยียบได้ถึง ห้าสิบกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะสำหรับรถจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ถึง แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยเกียร์ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยเลยอ่ะขับไหลลงเขามาเรื่อยๆมันก็เป็นไปได้นะครับแถบพลังก็จะอาจจะแตะไปถึงห้าสิบเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเขาทำมาให้ดูเหตุผลตรงนั้นก็คือว่าอยากให้ผู้ขับขี่ ประหยัดการใช้งานนะครับแล้วก็ไม่ไม่ขับรถอะไรรุนแรงกันขนาดนั้นนะครับ ล่างลงมาครับสามสิบเซลเซียสนั่นก็คือ อุณหภูมิภายนอกรถนะฮะจะมีเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิอยู่ตรงกระจกข้างด้านนอกรถนะครับด้านในรถด้านในรถแต่ว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะหันออกไปด้านนอกนะฮะอยู่แถวตรงตรงกระจกที่มองมองหลังเนี่ยแหละนะฮะอยู่ตรงตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็จะมี A นะครับหนึ่งสองหนึ่งกิโลเมตรก็คือผมผมตั้งค่าเอาไว้ว่าทริป A เนี่ย น้ำมันเติมปุ๊บให้มัน reset เลยว่าขับไปแล้วเนี่ยถังน้ำมันถังเนี้ยขับไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับถ้าเกิดผมกดปุ่ม select อีกทีนึงผมตั้งค่าไว้ว่าเป็นทริป B นะฮะทริป B ของผมเนี่ยในที่นี้ผมตั้งค่าไว้ว่าสตาร์ทรถเมื่อไหร่ให้นับเป็นระยะทางที่วิ่งดับเครื่องก็จะล้างทันทีนะครับอันนี้คือผมเพิ่งสตาร์ทรถใหม่ๆเลยนะฮะส่วน ปุ่มข้างล่าง อี เอฟ นั่นคือรู้ๆกันอยู่ว่าเป็นเป็นตัว ระดับน้ำมันในถังนะครับ